สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่เราได้เดินทางไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงสาวเมืองช้างกันที่จังหวัดสุรินทร์กับงานเพลงชุดใหม่ของพี่ทัศน์ทัศพลนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวละค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยกันไปบ้างนั่นเองนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ลงทุนมากๆ แบบใหญ่โตมหาศาลเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางบริษัท ดี ดี เอ็นเตอร์เทนเมนต์ นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพกันแล้ว ก็นัดกับพี่ทัศน์เหมือนกันนะคะ เอ๊ะ ป่านนี้ยังไม่มาเลย ก็เดินทางมาอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
สาวเมืองสุรินท
โอ้โห
ร์ที่ได้ยินคำกล่าวขานโอ้โห
ร้องจีบเราหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ทัศน์เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีจ้าน้องนุช
หายเหน็ดเหนื่อยหรือยังเอ่ย
อุ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สาวเมืองสุรินทร์ที่ได้ยินคำกล่าวขานเมื่อมาพบนงครานช่างทรมานใจ
นอกเหนือจากความอลังการของมิวสิกวิดีโอเพลงสาวเมืองช้างแล้วนะคะพี่ทัศน์ยังจะมีเพลงอื่นๆเพลงไหนบ้างคะที่แบบว่าในอัลบั้มชุดนี้เป็นเพลงเด็ดๆนะคะ
โอ้นี่เลยอยากจะแนะนำเพลงสนุกกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
น่ารักมากเพลงนี้
เฮ้ยกุ๊กกิ๊กด้วยเหรอชื่อเพลงอะไรอะคะ
อ่ะ หล่อมุมเดียว
หามุมหล่อๆที่คุณพ่อท่านให้
มันบ่งบอกถึงผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งแบบหล่อไม่คือไปมุมขวาปุ๊บไม่หล่อแล้ว
ไม่หล่อใช่ไหม
ก็เหมือนอย่างอย่างทัศน์เงี้ยมามุมขวาเนี่ยดูแปลกๆ
อ่ะฮะ
ต้องกระจกขวาซ้ายยักคิ้วให้กับตัวเอง
ต้องหามุมที่หล่อที่สุดของตัวเอง
เข้ากับตัวเองมากๆอ่าแล้วก็มิวสิกเขาน่ารักด้วยนะอ่า
อ๋อ ค่ะโอ้โหก็ต้องติดตามกันนะคะแล้ว
ครับผมแล้วยังมีอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่ง
อ่ะอยากจะแนะนำรปภรอรัก
คือเพลงอะไรเอ่ย
หนุ่มรอปภนี้หนอต้อยต่ำ ทุกคืนทุกค่ำอยู่ยามแต่เย็นยันเช้า
เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โดนโดนกับชีวิตจริงมากๆคือตอนเด็กๆจำภาพได้ว่าพ่อเนี่ยเคยเป็นยาม
อ๋อ
ก็คือรปภในยุคนี้
หนุ่มรอปภนี้หนอต้อยต่ำทุกคืนทุกค่ำอยู่ยามแต่เย็นยันเช้า
มีเพลงลูกทุ่งนั้นเป็นเพื่อนเรา จากวิทยุเครื่องเก่า หลายคราวต้องเศร้า ตามเพลง
โอ้ โห
ทัศก็อยากจะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับกับทัศด้วยดีตลอดมานะครับจากอัลบั้มผ่านๆมานะครับผมและนี่ก็เป็นอัลบั้มชุดล่าสุดนะครับชุดสาวเมืองช้างจากบริษัท ดี ดี เอ็นเตอร์เทนเมนต์ และขอฝากอัลบั้มชุดนี้ด้วยครับชุดสาวเมืองช้างอีกไม่นานเกินรอนะครับคิดว่าคงจะวางแผงทั่วประเทศแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าฝากแฟนๆติดตามกันด้วยนั่นเองค่ะ
ช้างเผือกเชือกไหนก็ไม่งามเท่าแม่ช้างพังแก้มขาวแม่ช้างสาวในถิ่น ที่รักนวลนางรักยิ่งกว่าช้างรักเมืองสุรินทร์ว่ายังไงเล่ายุพินสาวชาวสุรินทร์อย่าเมินมาง